มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com YouTube daradaily official และสดๆ True ID ช่อง ID Station นะคะ วันนี้เราจะพาไปบุกงานอีเวนท์ที่บอกเลยว่างานแน่นสุด หลายงานหลายสไตล์เหล่าศิลปินดาราคนทัพมาร่วมงาน ทั้งแม่ชม ก้อยรัชวิน พร้อมทั้งบุกกองซ้อมละครเวทีของคริส โดม ตั้ม กัน ความสนุกสนานทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ทุกคน
เอองานในวันนี้ครับพี่ชม
เป็นไงคะออกงานใน
จ้า
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
รอบ
แล้ววันนี้ก็เป็น อีเวนต์แบบเปิดนะคะ
ค่ะ
แรก ในรอบหลายปีมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องคิดว่าน่าจะตั้งแต่โควิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็เริ่มมีบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นอีเวนต์ปิดมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ค่ะ ลืมไปแล้วว่าเป็นยังไงใช่
ใช่ moment วันนี้มันแบบว่าทำให้เราตื่นเต้นยังไงบ้างไหมคะ
ก็เหมือนแบบภาพเก่าๆมันก็กลับมาอะไรเงี้ยแฟลชเพราะส่วนตัวก็ไม่ค่อยมาอีเวนต์อยู่แล้วไม่ค่อยออกอีเวนต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อง
กลับมา ค่ะ
จะนึกย้อนไปถึงยุคทองอีเวนต์สมัยนั้นอะไรเงี้ยที่แบบมันก็จะมีที่
อ่า
happening กันไม่กี่ที่นะ
ค่ะ
ที่นี่
อ่า
เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ภาพเก่าๆกลับมาค่ะ
วันนี้ได้มาเจอผู้เจอคนเป็นไงคะ
ก็คนเยอะ <laughs> คนเยอะค่ะ
กลัวไหมคะ
ก็กลัวไหมก็ เลยจุดที่กลัวที่สุดไปแล้วค่ะคิดว่าโอเคค่ะต้องไปต่อ
ต่อไปตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ลูกสาม
ค่ะ ก็กระอักเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็ โอเคค่ะ
เข้าที่เข้าทางเข้าลูกเข้ารอยแล้ว
เข้าที่เข้าทางไหมแต่ละวันมันก็จะมีอะไรของมันแหละค่ะเพราะว่าคือจริงๆเกลอ่ะก็ไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ๆก็ยังต้องการเราแล้วก็ โตขึ้นแล้วก็เข้าโรงเรียนใหญ่อะไรเงี้ยมันมีเรื่องให้ต้องปรับตัวแบบเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็
อยากเลี้ยงสองมาเลี้ยงหนึ่งง่ายขึ้นไหมคะพี่
ต้องบอกว่าคือเกลเขาง่ายกว่าอยู่แล้วด้วย เป็น น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงด้วยมั้งก็คือ เขาจะนิ่งกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เขาคลอดแบบ full term หมายถึงว่า38 week กว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่สายวิภาเนื่องจากว่าเขาเป็นแฝดก็36 week กว่าเด็ก36 week กว่าคลอดกับเด็ก38 week เนี่ยเวลาเลี้ยงมันต่างกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะ เขาเรียกอะไรพัฒนาการอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนเด็ก full term มันจะเลี้ยงง่าย
น้องเกลกี่เดือนแล้วคะตอนนี้
5 เดือนละค่ะ
ได้เห็นพี่ชมแบบฉลองทุกเดือนเลย
ใช่ค่ะ
เป็นแคมเปญอะไร
ใช่มีแคมเปญ
แอนนี้ทุกเดือนเลย
เออเป็นแคมเปญคือความตั้งใจคืออยาก
ก็เหมือนเขามีแบบ8 เดือน 8 9 เดือน 9อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็มีทุกวันที่30อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ทุกคนติดแม่ไหมคะแบบพี่สายพี่พาก็ต้องการแม่
ติดที่สุดตอนนี้คือพี่สายติดมากมาก
คือเขาเป็นแบบกลัวห่วงเราห่างเราไม่ได้หรือยังไง
เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน แต่เราก็ให้เขานะคือคิดว่าตัวเองเป็นแม่ที่ค่อนข้างให้เวลานะเพราะว่า เราก็ครอบครัวมาก่อนลูกมาก่อนงานเราเป็นเรื่องที่สองที่สามอะไรเงี้ยก็ คือถ้าคิดว่าถ้าคนที่ติดตามก็น่าจะรู้ว่าเราค่อนข้างจะ
อยู่กับลูกตลอด
เรื่องงานเราตอนนี้มันเป็นเรื่องรองจากเรื่องลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังโอ้โหแบบมันคงเป็นช่วงหนึ่งมั้งที่แบบว่าต้องการมากๆน้องดินลูกน้องเอกอ่ะเขาก็อยากมีน้อง
อ่า
แล้วก็มาเล่นกับเกลกับอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ก็มาอุ้มมาอะไรเงี้ยพี่สายเขาก็แบบเหมือนเขาไม่พูดแต่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำเขาก็จะเดินมาหาแม่บอกแม่แม่แม่เอาน้องเกลมาเก็บได้ไหม
อ๋อ
ไม่อยากให้คนอื่นอุ้มแต่เขาไม่แสดงออก
ไม่แสดงออก ไม่เหมือนพี่พาที่จะแบบอย่างนี้เลย
ใช่
มีโฆษณาติดต่อมายังคะน้องเกล
มีบ้าง
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าเรา
แต่ว่ารับหรือยัง
แต่ว่า
ไปก่อน
ก็เห็นเงียบไปนะสงสัย
รับแล้ว
เป็นแพ็คสามเป็นแพ็คสาม
ไม่ใช่ว่าไม่รับนะ
เป็นแพ็คสามเลยกับ
เดี๋ยวมีหนังค่ะปลายปีมีหนัง
ถ่ายไปแล้ว
ยัง
อ๋อ
ค่ะ
ยังไงอัน
เดี๋ยวได้คงได้อัปเดตแหละสักพักหนึ่งเขายังไม่รู้เขาให้พูดแค่ไหน
แง้ม ทำไมถึงตัดสินใจรับเพราะว่าพี่ชมน่าจะแบบทุ่มเวลาให้กับงานแบบให้กับ
ค่ะ ก็คือหนึ่งคือเวลามันได้คือมันไม่ได้ใช้คิวเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันก็พอที่จะเราก็คิดว่าเอ้ยแบบเราลองชั่งน้ำหนักดูแล้วเราคิดว่า อ่ะด้วยบทที่ก็อยากเล่นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ด้วยเวลาที่เราต้อง invest ให้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลอะไรเงี้ยแต่ถ้าละครก็คือคงไม่ไหว
อันนี้ต้องปรึกษากันยาวเยอะแบบปรึกษากันหลายๆคนเลยไหมคะว่าด้วยแบบอาจจะช่วงเวลาอะไรเวลาจะรับงานทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปรึกษาตัวเองเนี่ยแหละเราก็จะรู้ดีที่สุดแหละเนาะว่าแบบ
เราได้แค่ไหน
ว่า มันประมาณไหนเราจะพร้อมเมื่อไหร่
หนังไทยใช่ไหมพี่ชม
หนังไทยหนังไทย
หนังไทย <laughs>
จะโกอินเตอร์
เออ
ฉันอยู่ตรงนี้แหละ
เอาก่อนอื่นเลยละกันนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงานวิ่งครั้งเนี้ยมันเป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไป ที่แบบมีการรับสมัครมีระยะการวิ่ง 5 กิโล 10 กิโล 21 กิโล แล้วก็มีการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวก้อยเองเนี่ยทางผู้จัดงานเนี่ยนะคะได้มา เรียกว่าอะไรมาคุยโปรเจกต์กับก้อย แล้วก็อยากจะให้ก้อยเนี่ยมาเป็นผู้สนับสนุนหลัก นะคะมาเป็นผู้สนับสนุนหลักแล้วก็ในฐานะของพรีเซนเตอร์ของงานวิ่งในครั้งนี้ด้วยใช่ค่ะ ซึ่งตัวก้อยเองเนี่ย คือ ผู้จัดงานเนี่ยเขาอยากจะจัดงานวิ่งสำหรับผู้หญิง ซึ่งตัวก็เคยจัดงานวิ่งของผู้หญิงเนี่ยมาแล้วเมื่อ3ปีที่แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเราก็เหมือนห่างหายจากการจัดงานวิ่งมานานแล้วเราก็อยากจะกลับมาจัดให้ผู้หญิงอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็งานนี้ไปจัดที่ภูเก็ตด้วยตัวก็ย้ายไปอยู่ภูเก็ตพอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขามีการซื้อลิขสิทธิ์นะคะตัวกระต่ายเอสเตอร์บันนี่มาจากเกาหลี
อา
ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนอีกหนึ่งสีสันที่อยากจะให้นักวิ่งสาวๆที่ชื่นชอบน้องกระต่ายเอสเตอร์บันนี่เนี่ยมาร่วมวิ่งด้วยกัน คือมันเป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไปเลย
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ ความตั้งใจดีของผู้จัดงานในครั้งนี้เนี่ยคือเขาอยากจะนำส่วนหนึ่งของรายได้จากการสมัครเนี่ยไปมอบให้กับองค์กรการกุศลก็คือ มูลนิธิรามาธิบดี เหมือนกับว่านอกจากจะชวนนักวิ่งชวนผู้หญิงเนี่ยมาวิ่งด้วยกันแล้วเนี่ยยังจะได้ส่งต่อให้กับผู้หญิงด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยตัวก็เองก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรดีๆที่เราอยากจะสนับสนุน แล้วเราก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลย เข้ามาร่วมงานนี้ในฐานะที่บอกไปว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ ในส่วนการจัดงานเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นบัตร charity บัตร charity เนี่ยก็คือจะเป็นค่าสมัครทั้งหมด 100% จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีในโครงการผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านม โดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใช่ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ในโซเชียลตอนนี้อาจจะเข้าใจผิด แล้วก็มีการบิดเบือนข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดกัน
จริงจริงๆก้อยตกใจไหมว่าแบบมันข่าวคือค่าสมัคร3,000บริจาคแค่100เดียว
อืม
โอ้ก็ตกใจอยู่แล้วค่ะ <laughs> แต่ก็เห็นเขาก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ค่ะ
เครียดไหมคะเพราะว่าดราม่ามันหนักมาก
มันดราม่ากลายเป็นว่าดราม่ามันลงที่เราซะเต็มๆเลยอะไรเงี้ย
เพราะเราเป็นหนึ่งในผู้จัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ค่ะก็เครียดแหละก็เครียดแล้วก็แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรารู้ว่าความจริงคืออะไรเราก็ชี้แจงข้อมูลที่เป็นความจริงออกไปซึ่งก็หลายๆคนก็เข้าใจอะไรเงี้ยคนที่เป็นนักวิ่งคนที่ติดตามคนที่สมัครมาแล้วเนี่ยเขาเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่ารายละเอียดทุกอย่างเนี่ยมีใส่ไว้ในข้อมูลทั้งหมด
อืม อืม
อา
เพียงแต่ว่า บางท่านอาจจะเข้ามาเราอาจจะไม่ได้อ่านครบหรือว่า
อ่านไม่ถี่ถ้วนอา
อันนี้ก็ไม่ทราบจุดประสงค์อะเนาะก็คือมันมีการนำไปโบลในอีกแบบหนึ่งไปเลยซึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดไปในหลากหลายประเด็น
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
อืมอืม
ก็ถามว่าเราเครียดไหมเราก็เครียดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อยากจะชี้แจงในความเป็นจริงที่สุดแล้วก็
อืม ค่ะ
เท่านั้นเองก็ค่ะ
จริงๆได้เห็นข้อความที่โดนถล่มไหมคะ
มีความเข้าใจผิด
อะไรนะคะ
ได้เห็นข้อความที่โดนถล่มไหม
เห็นนะคะ
คำไหนที่มันรู้สึกมันแรงไปไหมหรือยังไงบ้างอะ
อืเอาอย่างนี้ละกันคือเราเห็นเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่สบายใจเนาะแล้วก็เป็นมันก็ทุกข์แหละแต่ว่า
อืม
การจะดับทุกข์ได้ดีที่สุดเนี่ยมันคือต้องดับที่ตัวเราเอง
อืม
แล้วก็ถามว่าจะทำให้ก้อยแบบ ต้องจัดการยังไงจัดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจัดการกับความรู้สึกของตัวเองดีกว่าแล้วเราก็เอาเวลาไปโฟกัสการจัดงานให้ดีที่สุดให้คนที่เขามาสมัครวิ่งกับเราได้ไปวิ่งในงานที่ดีให้เขาวิ่งแล้วเขามีความสุขมีรอยยิ้มกลับบ้านไปอันเนี้ยก็ว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดงานครั้งนี้
อืม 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 อืม
ได้มีการพูดคุยไปกับทางเพจที่ลงข้อมูล
มีการเข้าใจผิด มี
อ่า
บิดเบือนไหมคะหรือ
ก้อยไม่แน่ใจค่ะว่าคือก้อยเองชี้แจง ในเพจส่วนตัวของก้อยเป็นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหลังบ้านนี่ก้อยไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทาง
อืม
organizer ซึ่งเป็นผู้จัดงานเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ ก็ซีเรียสเนาะเพราะว่ามันก็มีการบิดเบือนไปใน
อืม
มันค่อนข้างที่จะ
ยัง
ไม่ใช่ความจริงอะเอางี้ดีกว่าค่ะ
แต่ก้อยไม่ได้คิด
ยังมีความเข้าใจผิดอันไหนที่ก็อยากจะเคลียร์อีกไหมคะให้ชัดเจนให้เคลียร์ไปเลยทำความเข้าใจกับคนที่เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอออยากเคลียร์อะไรบ้าง
ก็เมื่อกี้ค่ะที่ก้อยสื่อสารไปทั้งหมดเลยก็ คิด มันเรียกว่าอะไร คนอาจจะคิดว่างานนี้เป็นงานวิ่งที่เป็นงานวิ่งการกุศลเนาะสำหรับก้อยคำว่างานวิ่งการกุศลคือ 100% ทั้งหมดจะต้องเข้าองค์กรการกุศลที่ งานวิ่งนั้นสนับสนุนอันนี้คือนี่คืองานวิ่งการกุศลนะคะแต่ว่าสำหรับงานวิ่งครั้งนี้เป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไปที่ทุกๆคนก็ มันมีงานวิ่งงานนี้เราก็ไปสมัครมีการแข่งขันมีคนได้รางวัลใครวิ่งเร็วก็ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยมีของที่ระลึกกลับบ้านไปมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปกติแต่ว่าตัวผู้จัดงานเนี่ยเขามีความตั้งใจอันดี ที่อยากจะส่งต่อให้กับผู้หญิงที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมซึ่งอันนี้ก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
ใช่ค่ะไม่มากก็น้อยเราได้ร่วมกันส่งต่อให้กันแล้วก็ในส่วนของบัตร Charity เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่ จัดทำขึ้นมาสำหรับนักวิ่งที่อยากจะ
อืม
มอบอยากจะบริจาคให้ 100%
อืม
คือเหมือนกับงานวิ่งทั่วๆไปในโลกที่เขา จัดงานวิ่งแล้วก็มันก็จะมี เรียกว่าเป็นบัตร Charity ให้สำหรับองค์กรที่งานวิ่งนั้นสนับสนุน
ค่ะซึ่งมันคือตัวบัตรที่3,500กว่าบาทเนี่ยแหละค่ะถูกไหม
3,599 บาทใช่ซึ่งจริงๆเราปิดรับสมัครไปตั้งแต่เดือน30
อืมค่ะ ค่ะ
มิถุนายนคือปิดรับสมัครไปแล้วแล้วก็มันเป็นแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้น
อืม อืม
อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นความสมัครใจของแต่ละนักวิ่งเนาะบางคนเขาก็อุ๊ย
อ่า
ฉันได้มาวิ่งฉันได้มาทำบุญด้วยแล้วก็ได้รับ ใบไปหักลดหย่อนภาษีแล้วก็ยังได้ของที่ระลึกแบบจัดเต็มซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแล้วแต่นักวิ่งแต่ละคนที่เขาอยากจะเลือกสมัครเนี่ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ซึ่งบัตร charity ก็คือทำบุญ 100%เลย
ในความคิดของก้อยอะค่ะ
ใช่ค่ะบัตร Charity ทำบุญ 100% ค่ะ
อืม ไม่ใช่ 100 บาทตามที่ข่าวบิดเบือนใดๆ
ใช่ค่ะ
ในความคิดของก้อยอะค่ะ
ออกอืม
คิดว่า
อืม
เพจที่เอาไปลงเนี่ยเขาตั้งใจบิดเบือนหรือว่าเขาเข้าใจผิดถึงลงไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก้อยไม่ทราบจริงๆค่ะไม่ทราบจริงๆแล้วก็ก้อยก็คงจะไม่หาเหตุผลด้วยใช่
อืม อืม
อืม
ถามถึงคำ
ไม่ได้คิดจะจัดการอะไรใช่ไหมคะเพราะบางคนก็มองว่ามันกระทบมาถึงตัวเรามากๆเลย
เออคิดจะฟ้องร้องอะไรไหมเพราะมันเราค่อนข้างโดนหนักเหมือนกัน
อ่า
สำหรับก้อยนะคะคือการฟ้องร้องไม่ได้ทำให้ก้อย มีความสุขไปมากกว่านี้อะ
อืม
คือตอนนี้เราก็เราเห็นข่าวเนาะเราก็รู้สึกไม่สบายใจถามว่าทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์แต่ว่า ไม่การฟ้องไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นหรือเราสบายใจมากขึ้น ในทางกลับกันอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์มากขึ้นด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เราก็ดับทุกข์ที่ตัวเองก่อนแล้วก็เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องของการจัดงานให้ดีดีกว่า
พี่ อ่า ค่ะ พี่ตูนให้กำลังใจยังไงบ้างพี่ก้อย
เออพี่ตูนว่าไงบ้างเรื่องนี้
อืม ค่ะ อืม
ก็พี่ตูนก็บอกว่าเราได้พูดความจริงออกไปแล้วแล้วก็ใช่ค่ะเรา ก็อยากให้เราไปโฟกัสสิ่งที่อยู่ข้างหน้า
อืม
คนที่เขา รักเราสนับสนุนเราแล้วก็อยากจะมาวิ่งในงานของเรา
ค่ะ
ค่ะใช่แล้วเราก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
มัน อืม
เพราะว่า เรารู้ว่าการจัดงานวิ่งครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ง่าย
อืม
แต่เราอยากจะให้คนที่มาวิ่งอ่ะมีความสุขที่สุดแล้วก็กลับไปแบบมีรอยยิ้มมีพลังบวกอ่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขามาแล้วเขาอยากจะกลับมาวิ่งกับเราอีก
อืม ค่ะ อามันแอบเสียกำลังใจไหมพี่ก้อยเจตนาเราดีแต่ว่าบางอย่างมันอยู่ๆก็มีเข้ามาโดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งตัวอย่างเงี้ยพี่ก้อย
อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
เสียกำลังใจไหมเหรอ ก็ ตัวก้อย เราจริงเราก็เจออะไรแบบนี้มาค่อนข้างเยอะเนาะเราก็ค่อนข้างมีภูมิต้านทานพอสมควรค่ะแต่ว่า
อืม
เราก็ไม่ค่อยสบายใจถ้าเกิดว่ามันจะถูกพาดพิงไป ในด้านอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของงานวิ่งของเราหรือว่าพาดพิงไปถึงลูกหรืออะไรแบบนี้ซึ่งก็รู้สึกว่า
อืม อืม
เราเองถ้ามอง ในความเป็นแม่ในตอนนี้เนาะเรารู้สึกว่า เราก็คงไม่อยากให้ลูกโตขึ้นมาในสังคมที่มันมีไซเบอร์บูลลี่แบบนี้
อืม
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 เราตั้งใจทำความดีแต่ถ้าต่อไปในอนาคตมัน คนก็มองได้สองด้านอยู่เสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วเรามีความตั้งใจที่ดีก็จงทำต่อไปแล้วก็สนับสนุนให้คนที่เป็นแบบเราเนี่ยที่คิดดีแล้วก็อยากจะทำอะไรดีๆให้สังคมก็จงทำต่อไปก็ไม่ได้บอกว่าก็เป็นคนดีนะคะ
อืม อืม
ก็แค่รู้สึกว่าก็มาอยู่ตรงนี้ในฐานะของ คนของประชาชน
อืม
แล้วการที่วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ได้เราก็อยากจะทำอะไรคืนให้กับสังคมบ้างส่วนการจัดงานวิ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราอยากจะชวนผู้หญิงมาวิ่งอ่ะก็เคยจัดมาแล้วแล้วก็รู้ว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะที่ชวนคนออกมาวิ่งได้สุขภาพที่ดีพี่นักข่าวท่านนั้นก็เคยไปวิ่งกับเรามันมีความสุขอ่ะมันมีความสุขเราก็อยากให้คนมีความสุขแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ อืม อา <laughs>
แฟนๆชาวญี่ปุ่นให้การต้อนรับแบบที่อบอุ่นมากๆในทุกอย่างเลย
อ่า
แล้วก็ จนถึงวันกลับเลยครับผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากๆอยู่ตรงนั้น
อืม สนามบินแตกกันเลยตั้งแต่ไปเหยียบถึงญี่ปุ่นเลย
ครับ
เออยังไงบ้างแฟนคลับแบบให้การต้อนรับแบบแน่นขนาดนั้น
ใช่แฟนคลับก็ให้การต้อนรับแบบมารับอะไรเงี้ยครับแบบดึกดึกเราบิน
อ่า
flight ดึกเราไปถึงเช้าเลยอะไรเงี้ยครับเขาก็มาหามาเจอกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกแบบเหมือนเราลงเครื่องบินแล้วเราเพิ่งตื่นเรานอนมาแต่เราตื่นมาแล้วเราลงจากเครื่องเรา
ครับ
boarding pass อะไรเสร็จเราเจอแฟนคลับมันเป็นอะไรที่ เหมือนผมตื่นนอนมาแล้วได้เจอแฟนๆมันเป็น
happy เนาะพี่โอมเนาะ
moment ที่อิ่มใจมากๆเลยครับแล้วก็เหมือนฝั่งเขาเขาก็เอ้ยไม่เคยเจอหรือไม่ได้เจอตัวจริงแล้วแบบได้เจอแล้วเราได้เจอแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยน้องเจอกันอะไรเงี้ยมันเป็น moment ที่เป็น magic moment เลยครับ
ได้มีทักทายหรือคุยได้มีของขวัญอะไรมามอบให้พี่โอมหรือแบบคนอื่นๆไหมกับศิลปินที่เราไปร่วม fan meet ครั้งนี้
หมายถึงว่ายังไงนะ
แบบ ของฝากของแบบต้อนรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความน่ารัก
อ่า
ใช่ครับผม
เออ
ถ้าเป็นของอาจจะไม่ได้รับไว้
อ๋อ เพราะว่า
เพราะว่าเหมือนไม่ได้มีใครรับไว้
อ๋อ เออจากนี้มันจะมีบินไปอีกประเทศอะไรอีกไหมครับ
ก็ต้องรอดูครับก็มีเกาหลีครับผมตอนนี้
อ่ะ
มาแล้ว
ถามความพร้อมเลยเรื่อง meeting ที่เกาหลีตอนนี้คืบหน้าเป็นยังไงบ้างเห็น
ครับ
อัปเดตหนะครับ
เพราะว่าเห็นแฟนคลับแบบ
โชว์อะไรดีนะโชว์อะไรดีนะโชว์อะไรดีนะ
โชว์พิเศษอะไรไม่น่าอะไรไม่น่า
จริงๆผมก็พยายามอยากจะทำให้ทุกโชว์ที่ผมมีโอกาสได้ทำเป็นโชว์ที่พิเศษอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
เออ
เดี๋ยวขอเวลาคิดนิดนึงยังมีเวลาเตรียมตัวอยู่
เออ
เดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวนิดนึงว่าไปเกาหลีรอบเนี้ยอะไรยังไงดีครับ
ต้องมีอะไรพิเศษในเรื่องภาษาที่พี่โอมเราได้ไหมทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีเราต้องฝึกเพิ่ม
ทุกที่ครับผมจะเตรียมตัวไปอยู่แล้วแล้วก็ต้องมีอะไรพิเศษไปอยู่แล้วอย่างที่ญี่ปุ่นผมว่ามันก็เป็นอะไรที่พิเศษมากนะที่ผมเอาเพลงให้รักปรากฏตัวไปร้องอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมก็ไม่เคยร้องที่ไหนเลยแล้วก็ ไม่กล้าร้องด้วย ใช่
ต้องฝึกหรือเรียนเพิ่มอะไรไหมอย่าง
ก็เรียนฝึกฝนตลอดครับผม
อาจจะต้องมีเรียน เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษา
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือรักษาคอ
อ๋อ
ตอนที่ล่าสุดที่บอกว่าเป็นทอนซิลนะครับก็รีบรักษาให้หายเพื่อที่จะได้ไปร้องเพลงนี้ที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่ อ่า อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นนะ
ตอนนี้ผมคิดว่ามันหายแล้วแหละครับคือตอนนี้ผมก็กลืนหรือว่ากินอะไรอร่อยแล้วแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นแล้วมันจะเป็นอีก
เออ
ง่ายขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันหายเท่าไหร่ขนาดไหนครับแต่ว่าไม่ค่อยมีผลกับการใช้ชีวิตละ
แต่การที่เราใช้เสียงอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวไปร้องเพลงเดี๋ยวออกอีเวนต์พูดอย่างเงี้ยพี่โอมมันต้อง
ครับ
save ต้อง
ใช่ครับมันผมก็คงต้องดูแลดีขึ้นนิดนึงนอนให้ไวขึ้นหรือว่าถ้าเรามีเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยเราก็คงแบบ
ไอ้นี้มันยังไงอ่ะ เออ
ทำให้เต็มที่ขึ้นอะไรครับคงไม่โหมร่างกายขนาดนั้นแล้วเพราะว่า ผมป่วยมาทีนึงทรมานมากเลยแล้วเวลาเราจะทำอะไรเราทำไม่ได้เลยใช่ครับ
แต่พี่ณนนท์เขาก็ค่อนข้างห่วงก็แบบเออ support เราบอก
ใช่ครับก็ห่วงณนนท์เหมือนกันครับอยากให้ณนนท์พักผ่อนเยอะๆเหมือนกัน
เออ เขาบอกเรายังไงบ้างเลยว่าเออให้พักให้อะไรไหมอะไรไหมครับกำลังใจที่เขาให้มา
ก็ แบบ ก็อยากให้เรานอนพักอยากให้เราแบบว่าได้พักผ่อนนอนเต็มที่อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
พูดยังไงดีเป็นห่วงมีความเป็นห่วงแบบ อาจจะไม่ออกมาเป็นคำพูดแบบเฮ้ยเป็นห่วงนะอะไรเงี้ยแต่ว่าแสดงออกให้เห็นตลอดเวลาผมไปทำงานแล้วไม่ไหวเงี้ยณนนท์ก็จะเหมือนประคองตลอดแบบเฮ้ยงานนี้มึงเบาลงได้เดี๋ยวกู handle ให้อะไรเงี้ยครับเป็นอะไรที่ช่วยกันตลอด
แต่เหมือนน้ำหนักลดลงด้วยไหม
ลดครับลด
ใช่สังเกตเห็นชัดเลย
คือล่าสุดครับไปชั่งมาเหลืออยู่ประมาณ65 66ซึ่งผมตกใจมากเพราะว่าตอนช่วงที่ฟิตเนสจัดๆช่วงนั้นประมาณ74
จ้ะ
75ตอนตัวใหญ่ๆแล้วช่วงก่อนหน้าช่วงประมาณงานมีตประมาณ70
อ่า
พอป่วยไปอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ครึ่งอ่ะน้ำหนักเหลืออยู่65ซึ่งอันนี้ตกใจมากๆเหมือนกันพอขึ้นไปไม่คิดว่าตัวเองจะผอมขนาดนี้เพราะว่า ตอนที่ป่วยครับก็กินอะไรไม่ได้เลยกินอาหารน้ำอย่างเดียวทุกมื้อแล้วมันก็ปวดท้องหิวแต่แบบแค่ผมกลืนน้ำลายก็ไม่ได้แล้วมันทรมานถึงขั้นนั้นเลยก็เลยแบบ ดีใจที่หายป่วยแล้ว
ดีใจที่หายแล้วเนาะ
ครับ
เออ
อ่ะกลับมาเรื่องงานนิดนึงงานซีรีส์เพราะเห็นว่าตอนนี้เห็นว่าซีรีส์เนี่ยได้รับรางวัลด้วย
ครับ ครับ
รางวัลContent Asia Award 2022ถามความรู้สึกเลยว่าทราบข่าวที่ได้รับรางวัลนี้ความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากๆครับตอนที่ได้ข่าวนี้ก็ รู้สึกว่าเราคิดไปถึงทีมงานเลยว่าทีมต้องดีใจมากๆแน่ๆที่ได้รางวัลนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ พูดยังไงดีอ่ะพอเราคิดอย่างนั้นเรารู้สึกว่าแบบ เป็นรางวัลที่กระตุ้นที่แบบว่าที่ทำให้พวกเราทุกคนมีกำลังใจในการทำงานแล้วก็มีความสุขแล้วก็ผมคิดว่า เป็นรางวัลที่ ไม่รู้อะดีใจ
เออ
แบบ
มัน มันมีแรงผลักดันหรือทำให้เราแบบว่าต่อยอดในเรื่องการแสดงของโอมอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับ
ไปอีกขั้นหนึ่ง ใช่ครับ ด้วยครับผมรวมถึงทีมงานด้วยครับผมคิดว่าทีมงานน่าจะดีใจมากๆเหมือนกันครับ
เห็นว่ากระแสแบบว่ามาแรงอย่างนี้เห็นว่าทางช่องก็เตรียมจะเอามา rerun ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็วันอาทิตย์นี้ครับสองทุ่มครึ่ง
อ๋อ จะเริ่ม rerun ซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ไหมใช่แค่เพื่อนครับเพื่อน rerun ครับผม ทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่งผมจำได้เพราะผมเพิ่งดูอันเนี้ยหมายถึงว่าโปสเตอร์เนี้ย
อ๋อ
ก่
อ๋อ
อนที่จะมาถึงที่นี่เหมือนกันเพราะผมมันดีใจมากที่เห็น
เออ
rerun เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมี rerun
ครับเออ
ก็เพิ่งเห็นในโซเชียลพร้อมกับทุกคนเหมือนกันก็ แบบบ่นคิดถึงกันอยู่อะไรเงี้ยก็แบบ
เนาะ
ครับ
feedback ก็ยังไงคาดหวังว่ามันจะเหมือนเดิมไหมฟังเหมือนเดิม feedback เราเหมือนเดิมไหม
ก็จริงๆอยากให้ทุกคนได้ดูคนที่ไม่เคยดูอะไรเงี้ยครับก็ผมคิดว่าเป็นซีรีส์ที่อ่ะสนุกก่อนผมคิดว่าสนุกแล้ว <laughs> อย่ามอง แล้วผมก็คิดว่าเป็นซีรีส์ที่สะท้อนอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของ
สนุก
เขาเรียกว่าอะไรคอนฟ lict ในครอบครัวหรือว่าอะไรต่างๆนานาการเดินทางของเส้นทางชีวิตของแต่ละคนผมคิดว่าน่าจะ
คอนฟ lict อ่า
relate อะไรได้หลายๆอย่างกับสังคมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่ให้อะไรหลายๆอย่างกับคนดูความอบอุ่นความทุกๆอย่างเลยครับ
อืม อ่ะให้ฝากเนาะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็ฝากแค่เพื่อนครับเพื่อนละกันครับ
ครับ
rerun ครับผมทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่งครับ
ถือว่าจะเป็นบทเรียนของพวกเราทุกๆคนในภายภาคหน้าต่อไปเลยครับว่าเราอาจจะเข้าใจว่าโอเคในสังคมยุคนี้อะไรที่ได้อะไรที่ไม่ได้อะไรเงี้ยครับพวกเราทุกคนจะกลับไปนั่งคิดกันใหม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะครับก็ พวกเราอยากเล่นกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเข้าใจในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปว่าบางอย่างมันอาจจะ ไม่ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็จริงๆพี่ๆทั้งสองคนเขาน่ารักกับผมมากๆเลยนะแล้วเขาก็รักผมเขาเลยแกล้งผมอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะด้วยวิธีการหรืออะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้หลายๆคนที่เข้ามาดูเขารู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ เราขอโทษพร้อมๆกันเลยกันครับขอโทษครับ คือ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีดีกว่าครับหลังจากที่มันเริ่มออกมาในทิศทางลบอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในตอนที่เรารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเรายังรู้สึกดีนะเราก็รู้สึกโอเคมากๆที่คือเรามั่นใจมากว่าถ้าไม่รักไม่แกล้งชัวร์ๆใช่ครับไม่รักไม่แกล้งอย่างแน่นอนแล้วก็แฟนๆเดอะสตาร์หลายๆคนเขาก็บอกว่าปกติแล้วเราเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ เราก็อยากจะเล่นแบบนี้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันอาจจะดูจากภาพหรืออะไรมันอาจจะดูผมขี้แงด้วยครับทุกคนใช่ครับ
ไม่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 
ไม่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  คือผมอะต้องบอกว่ายอมรับเลยว่าเป็นคน ขี้แกล้งชอบแกล้งตั้งแต่เด็กๆเอาง่ายๆก็คือโตมากับสังคมที่เป็นแบบนี้ที่แคบพอพูดง่ายๆที่แคบพอสมควร เราก็จะอยู่กับเพื่อนที่มันเป็นแก๊งที่แกล้งกันอะไรกันหยอกกัน มันอาจจะไม่เคยมีเหตุการณ์หรือว่าบทเรียนอะไรที่ทำให้เราได้มองอีกมุมหนึ่งซึ่งตอนที่ผมลงคลิปไป อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณและเข้าใจมากๆเลยอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคย ได้สัมผัสมุมนี้เราอาจจะคิดว่าเรารักน้องในการลงคลิปครั้งนั้นเราต่างคุยกันว่า คลิปเนี้ย ผมมองเห็นอีกมุมหนึ่งของน้องว่า น้องเป็นคนน่ารักแคร์ใส่ใจคุณครูแล้วแบบ รัก รู้สึกมวล
อยากขอโทษอยากขอโทษครูอยาก
อยากอะไรอย่างเงี้ยเรามองถึงความน่ารักตรงนี้แล้วก็ไอ้เรื่องที่จะโดนด่าถามว่ามีคิดไว้ไหมมีนึกไว้เต็มที่ก็ อีตั้มอีเลวอีชั่วอะไรอะไรเป็นตามเรื่องที่คิดไว้ประมาณแค่นี้ อาจจะลืมคิดไปถึงว่าเด็กๆเยาวชนมาดู หรืออาจจะลืมคิดไปว่า ความรู้สึกของน้องจริงๆเป็นยังไง พอเกิดเรื่องผมก็มีการโทรคุยหาน้อง ที่น่าตกใจคือน้องเป็นห่วงผมมากๆที่อันนี้คือความน่ารักของน้องนะครับเขาจะเป็นห่วงว่า พี่ผมไม่อยาก ผมกลัวพี่จะรับไม่ไหวกับการโดนว่าโดนอะไรหรือเปล่าน้องก็แสดงความเป็นห่วงมาแล้วก็ น้องก็พูดว่า พี่ต้องเหมือนเดิมกับผมนะต้องแกล้งผมเหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยผมโอเคพี่ อะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึก ในเรื่องร้ายมีเรื่องดีผมได้เจอน้องชายที่จริงใจหนึ่งคนนะครับแล้วก็ได้เจอบทเรียนอะไรอีกหนึ่งบทที่ชีวิตเราโตมา20กว่าปีไม่เคยได้สัมผัสมุมมองนี้ไม่ได้คิดถึงความรัก ที่เขารักคริสไม่ได้คิดถึงวงกว้างถ้าเด็กๆเข้ามาดูบทเรียนนี้เนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญมากแล้วก็ สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวครับผมจะปรับปรุงตัวในเรื่องของการ
เราจะคิดให้มากกันกว่านี้
แกล้ง ใช่
เราจะคิดกันให้มากกว่านี้
ให้ผมเปลี่ยนวันนี้ผมพูดไม่ได้ว่าตั้มจะเลิกแกล้งคนไปเลยหรือเปล่า มันอยู่กับผมมา20 กว่าปีอะ ผมจะค่อยๆปรับให้มันดีขึ้น นะครับผมแล้วก็ จะคิดให้มันรอบคอบกว่านี้ว่าจะแกล้งใครจะอำใครมันควรจะอยู่ในกรอบแบบไหนเพื่อให้ คนส่วนใหญ่เขาดูแล้วเขาโอเคอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้สามคนก็คือรักกันมาก
โอ้ยสุดๆเลยอ่ะคือผม
สุดๆครับ
คือสำหรับตัวผมนะครับผมกับคริสเนี่ยสนิทกันมาก่อนหน้าที่จะคริสจะได้มาเจอคนอื่นทุกคนเพราะว่าเราก็ทำ Golden Song มาด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นพิธีกรผมก็เป็น
วันที่สอง
commentator อะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่คริสเนี่ยคือต้องบอกว่าต้นเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วมาจากผมนะคือ ผมเนี่ยเป็นคนที่คริสเนี่ยส่งมาปรึกษาว่าพี่กันแบบเนี่ยผมแบบเครียดมากทำให้คุณแหม่มเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ย
<laughs>
มีไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าเฮ้ยอยากเอามุมเนี้ยแบบว่าเฮ้ยส่งไปแบบแกล้งน้องมันดีกว่าว่ะรับน้องใหม่อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า
อ่าอ่าครับ
เฮ้ยครูเขาเป็นคนแบบซีเรียสนะอะไรก็เลยส่งไปในกลุ่มของตั้มกับโดมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว ต้องขอโทษทุกคนครับขอโทษทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้แบบว่า
จริงๆครับ
มาอยู่ในเรื่องของพวกเราด้วยนะครับผมพี่นุ้ยพี่หนึ่งแพรวาทุกคนครู
ครูแหม่ม
อืม
แหม่มนะครับซึ่งจริงแล้วทุกคนแบบ
ครูแหม่ม
เป็นแค่ สิ่งที่เราแบบว่าเอ้ยอยากจะให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดว่าผลต่างๆมันจะออกมา ขนาดนี้นะครับไม่ได้หวังว่าผลลัพธ์จะออกมาขนาดนี้เลยจริงๆซึ่งผมก็ถ้าเกิดว่ารู้จะเป็นอย่างนี้ผมก็คงจะไม่ได้แกล้งน้องแต่แรกนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ตั้งบอกครับว่าทุกอย่างก็จะเป็นบทเรียนของเราที่ทำให้เราได้รู้ว่าเราได้ ผ่านมาแล้วก็ขอโทษน้องชายด้วย
ขอโทษ
ครับผม
นะครับ
เลยขอโทษเลยครับ
พี่สบายมากเลยครับไม่เป็นไรแต่อยากจะบอกทุกๆคนว่าอย่างหนึ่งที่ในเรื่องร้ายมีเรื่องดีมากๆจริงๆก็คือ
ขอโทษน้องชายด้วย
มันเป็นละครเวทีเรื่องแรกของคริสเลยอะครับแล้วการที่มาทำตรงเนี้ยมันต้องอาศัยความเชื่อใจกันในระดับ100%เลยอะครับอย่างน้อยการเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับมันทำให้ พวกเราเชื่อใจกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ทำงานกันได้อย่างเต็มที่สุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมจะบอกว่าผมดีใจนะผมดีใจแล้วผมมีความสุขมากที่ได้เจอกับพวกพี่เขาทุกคนเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดจะเป็นบทเรียนแก่พวกเราทุกๆคนเลยครับผม
ขอโทษด้วยครับขอโทษครับ
กลับมาเปลี่ยนแฮชแท็กเป็นรักกันมาก
#save กัน
ครับผม
กอดกันหน่อยสิกอดกันหน่อย
มาก่อนหน่อยก่อนหน่อย
ก็
เออรักอยู่แล้วรักอยู่แล้วกอดกันทุกวันเลย
กอดกันทุกวันอยู่แล้ว กอดกันทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม
ตั้มร้องไห้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ครับเอาเหงื่อแตกครับผม
อ๋อ
ไม่เคยสัมภาษณ์อะไรแล้วรู้สึกร้อนระอุขนาดนี้
พี่ก็ร้อนเหมือนกันพี่สัมภาษณ์พี่ร้อนสำหรับตั้มเวลาอ่านคอมเมนต์ด้านลบมันไม่ down ลงมันไม่ดิ่งหรอ
ของผมเลือกได้ครับคือของผมต้องบอกว่าเรื่องนี้คือโชคดีโดยส่วนใหญ่คนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาจะคอมเมนต์ถึงแบบว่ามันเหมาะสมแล้วเหรอ ไม่ค่อยมีหยาบคายที่เอาไปปรับปรุงไม่ได้อะผมจะค่อนข้างเปิดรับกับคำคอมเมนต์ที่ผมสามารถเอาไปเป็นบทเรียนได้เขาจะไม่มีเข้ามาด่าแบบไอ้นู่นไอ้นี่แบบไม่มีเหตุผลทุกคนล้วนมีเหตุผลมาให้ผมอันนี้ผมเลยอ่านแล้วผมรับได้แล้วก็มีความเข้าใจถึงว่าทำไมเขาถึงคอมเมนต์แบบนี้ รู้สึกขอบคุณมากกว่าอีกด้วยที่ทำให้ผมแบบโตขึ้นแล้วก็ได้ไปยืนอยู่ณจุดนั้น ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่คุ้มค่ามากๆเหมือนกันคุ้มในที่นี้คือ คุ้มที่เราจะได้คิดมากกว่านี้คุ้มที่เราจะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ใน สังคมให้ มันถูกต้องตำแหน่งมากกว่านี้แล้วก็คุ้มที่ได้น้องชายคนนี้มาแบบว่าเราเหมือนพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเราได้พูดคุยกันเยอะขึ้นแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ มันทุกข์ด้วยกันอ่ะ ผมก็รู้สึกว่า ในเรื่องร้ายมันมีเรื่องดีอยู่
จริงครับ
จากนี้ไปเราจะทำคลิปเราจะต้องยังไงบ้างมันจะมีความกังวลมากแค่ไหนมากกว่าเดิมไหม
ผมเห็นมันก็ยังเล่นตลกเหมือนเดิมหรอครับ
ใช่ใช่คือคนบอกว่าจะเลิกเลยไหมนิสัยนี้ผมบอกว่าถ้าผมพูดบอกว่าผมจะเลิกเลยครับ ผมอาจจะโกหกนิดนึงเพราะผมอยู่กับมัน
อาจจะไม่อาจจะครับคุณโกหกครับ
เพราะผมมาอยู่กับแบบนี้มา 28 ปีผมเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมคงพลิกเลยไม่ได้แต่ผมสัญญาว่าจะค่อยๆปรับตัว แล้วก็จะคิดให้มันมากขึ้นขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นครูให้ผมครับ
นอกจากแบบว่าเล่นละครอะไรด้วยกันแล้วเรื่องส่วนตัวคุยกันเยอะมากขึ้น
โอ้โหช่วงนี้คุยกันทุกวัน
โอ้โห ทุกวัน
ทุกวันครับ
ทุกวันครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกอย่างจริงๆที่เกิดขึ้นที่ทำให้พวกเราได้สนิทกันมากขึ้นมากกว่าเดิมมากๆเลยอะครับผมใช่ครับ
บอกเลยว่าวันนี้อัดแน่นจุใจมาครบทุกสไตล์ของวงการบันเทิงจริงๆ ส่วนวันพรุ่งนี้ยังมีความพิเศษของเหล่านักแสดงสายวายมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย แต่จะเป็นน้องๆจากเรื่องไหนห้ามพลาดเลยนะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันได้ใหม่ 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com YouTube daradaily official และ True ID ช่อง ID Station นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ